ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงร้าน ซี เอ็น เอ็กซ์ Haircut แล้วนะคะ แล้วก็ก่อนอื่นขอสวัสดีพี่เต้ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
เรื่องของฮิปฮอปกี่ปีแล้วครับที่พี่เต้รู้จักมานานไหมครับเนี่ย
โอ้ น่าจะสิบแปดสิบเก้าปีฮะ
สิบแปดสิบเก้าปีนะครับ แล้ว ซี เอ็น เอ็กซ์ นี่มาจากอะไรเหรอครับผมผมเห็นวงตั้งนานแล้ว
อ๋อซี เอ็กซ์มาจากเชียงใหม่ Northern Exclusive ครับ
ถ้าสมมติเป็นของกรุงเทพก็จะเป็นแบบบี
บี เค เค
เค เค
อ่า Bangkok
อ๋อใช่ จะเรียกยังไงได้ว่าถ้าสมมติเราฟังแล้วดูว่าเป็นเพลงฮิปฮอปอ่ะ อย่างจะแยกยังไงกับคำว่า อาร์ แอนด์ บี ฮิปฮอปอย่างเงี้ยร็อกอ่าจะแยกยังไงที่มันดูเป็นเอกลักษณ์
อ๋อ อาร์ แอนด์บีก็อาร์ แอนด์ บี ก็ประมาณว่าเพลงที่แบบช้าๆ เพลงแบบลื่นๆหูหน่อยเพราะๆฮะถ้าเป็นพวกแต่มันก็ถือว่าเป็นฮิปฮอปเหมือนกันว่าเดี๋ยวนี้ดนตรีมันแบบกว้างมาก มันจะแบบใช้แรปเข้าไปผสมกับป๊อปกับอะไรได้หมดไงฮะคืออาร์
ครับ ครับ
แอนด์ บี มันก็ผสมผสมเป็นเพลงช้าๆเพราะๆถ้าฮิปฮอปบางทีถ้าโอ s คูลจริงๆมันก็จะแบบดุดุดุนิดนึงหรือว่าคำมันจะแบบหยาบๆตรงไปตรงมาแต่สมัยนี้มันก็ทำให้ฟังได้ออกสื่อได้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ แล้วแล้วจำเป็นไหมครับ อย่างเพลงฮิปฮอปที่ผมผมเคยฟังมาว่า เอกลักษณ์เพลงฮิปฮอปจะต้องเป็นคำที่แบบว่าเป็นคำสบถนะครับคำสบถออกมาอย่างเช่นคำ
ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่แล้วแต่ตัวศิลปินว่าจะแต่งเพลงออกมายังไง
คำหยาบอะครับจำเป็นไหม อ๋อ
บางคนถ้าเก่งๆหน่อยหรือว่าอ่าเขาอาจจะมีความคิดสร้างสรรค์เยอะเขาก็จะใช้คำสบถคำอ่าแสลงคำอะไรมาผสมครับคำเปรียบเทียบอะไรเงี้ยแต่ถ้าบางคนที่เขาชอบอะไรที่ตรงไปตรงมามากกว่าเขาก็แต่งออกไปแบบนั้นแล้วแต่ศิลปินจะแต่งครับ
แล้วเอกลักษณ์ของเพลงฮิปฮอปจริงๆนะครับคืออะไร
ก็ความคิดของผมก็คือเอ่อคิดอะไรก็แต่งออกไปเลยตรงไปตรงมาครับเป็นแนวดนตรีที่ไม่อ่าที่มันเป็นพวกอิเล็กทรอนิกส์อะไรเงี้ยเราจะอ่าเป็นแนวดนตรีที่เราทำเองใช้โปรแกรมใช้อะไรทำครับจังหวะโอสคูลมันก็เป็นดนตรีเครื่องดนตรีเก่าๆอย่างเช่นพวกกลองพวก snare พวกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่มันคือผสมแรปปุ๊บมันก็เป็นฮิปฮอปไปเลย
อ๋อพวกแบบพวกแรปเปอร์พวกที่ร้องเพลงฮิปฮอปเนี้ยค่ะทำไมต้องใส่เสื้อตัวใหญ่กางเกงตัวใหญ่ทำไมต้อง
อ๋อ
มา
แต่งตัวประเภทเนี้ยค่ะ
ก็ส่วนมากความจริงแล้วมันไม่ได้แต่งใหญ่นะครับอ่าบางทีพวกเมกันพวกไอ้มืดอะไรเงี้ยตัวมันจะใหญ่อ่า
อ๋อ อ๋อ
โอ้ยหมื่น
มันใส่แต่ความจริงใส่เสื้อผ้าอะไรเงี้ยเขาก็ใส่เหมือนกับจะพอดีตัวนะแต่ดูพอดีตัวเขาใหญ่ไงก็เลยดูเหมือนใหญ่
อ๋อ
อ๋อ
แล้วอ่าคนไทยบ้านเราหรือว่าคนเอเชียไม่รู้เห็นว่าเออเขาใส่อะไรไซส์อย่างนี้อะไรเงี้ย
ร้อนมา
อ๋อประมาณว่าไม่รู้แล้ว
ดูเหมือนจะใหญ่เขาเราเราก็เลยเอามาใส่
ตอนแรก
ทำเลียนแบบ
อ่าใช่ครับประมาณนั้น
ตอนแรกก็นึกว่าแบบว่ามันมันร้อนอย่างเงี้ยเราเป็นเมืองร้อนเราก็เลยใส่ใหญ่ๆ
อ๋อ
มันดูเย็น
แต่เดี๋ยวนี้มันจะอ่าการแต่งตัวมันจะกว้างมากครับ
ๆอ๋อ
มันก็มีทั้งบางคนก็ชอบใหญ่ชอบเล็ก สังเกตอย่างวงหลายๆวงอ่ะที่จากไทเทอะไรเงี้ย
ครับ
บางอ่าไทเทก็ใส่ไม่ใหญ่มากเห็นไหมอ่าก็ใส่พอดีตัว
อ๋อ ที่เชียงใหม่นะครับหรือว่ากลุ่ม ซี เอ็น เอ็กซ์ นี่มีการผลิตผลงานอะไรบ้างครับที่ออกสู่ตลาด
เชียงใหม่มีอยู่หลายวงครับ มีอยู่หลายวงแต่ถ้าออกตลาดบนดินจริงๆไม่มีครับ
บนดินจริงๆก็
น่าจะเป็นใต้ดินหมด ส่วนมากจะเป็นเพลงอ่าหยาบๆไปเยอะครับส่วนมากจะเป็นใต้ดินกันหมด
อ๋อค่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้กระแสฮิปฮอปครับของ เชียงใหม่เป็นยังไงบ้างครับครับ
ขึ้นลงลงครับ
ไม่ลง
บางทีก็เงียบๆไปแต่เดี๋ยวนี้จะอ่าจะ กระแสจะแบบเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นป๊อปเป็นอะไรมากขึ้นจากที่ทำเพลงหยาบๆอะไรอย่างเงี้ยด่าๆอะไรเงี้ยครับก็จะทำเพลงกันดีขึ้น
อ๋อเพราะว่ามีมีความเปลี่ยนแปลง
แล้วก็ทำเอาเอาพ็อปเอาอะไรมาผสมครับ ก็จะทำเพลงให้แบบอ่าคืออาจจะศิลปินอาจจะคิดอยากจะขึ้นตลาดมากขึ้นก็เลยอ่าเปลี่ยนแนวไปบ้าง
อ๋อ อ๋อแบบประมาณว่าเถื่อนเกินไปมันก็จะไม่ได้
อ่าใช่มันก็ออกสื่อไม่ได้เปิดขึ้นวิทยุไม่ได้
ใช่
เพื่อเพื่อให้ตอบรับได้
อ๋อค่ะ
ผู้ฟังได้หลากหลาย
อ่าใช่ฮะ
ค่ะวันนี้
แต่ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณพี่เต้
ขอบคุณพี่เต้ ขอบคุณค่ะ
ครับ Whatz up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 ? ตอนนี้เราอยู่ที่
ร้าน ซี เอ็น เอ็กซ์ Shop เชียงใหม่
เชียงใหม่ไม่ใหม่ไม่ใหม่ อัลละละละธรรมดาที่ไหนครับตอนนี้เราต้องเรียกได้ว่าเรามา สัมภาษณ์ผู้ที่ช่ำชองในวงการยุทธจักรฮิปฮอป
ใช่ ท่านปรมาจารย์
ตะแรนตะแรนตานตานตานอ่า <laughs> ก่อนก่อนเราจะไร้สาระมากกว่านี้คุณบูมเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับพี่เขาก่อนดีกว่าครับ
ไปเถอะ ใช่ค่ะไปเลยค่ะ
ตามมาตามมา ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับนี่ต้องเรียกว่าโอสคูท่านหนึ่งอ่าผู้เชี่ยวชาญในวงการฮิปฮอปนะครับต้อง
ใช่ผู้เชี่ยว
ขอสวัสดีกันนะครับพี่นัทครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่นัทครับก็นี่เมื่อกี้ที่เราแนะนำ เจ้าของร้าน ซี เอ็น เอ็กซ์ นะครับ
ใช่
อย่างแรกต้องถามมาก่อนว่า ซี เอ็น เอ็กซ์ นี่ได้มาจากไหนครับ
ซี เอ็น เอ็กซ์ เหรอครับจริงๆมันเหมือนรหัสของสายการบินนะครับของกรุงเทพจะเป็น
อ๋อ
บี เค เค ใช่ไหมเชียงรายก็จะเป็น
อ๋อ
ซี อาร์ เอ็กซ์ เชียงใหม่แล้วก็คือ ซี เอ็น เอ็กซ์ เพื่อความเป็นอินเตอร์นิดนึงเรือมาใช้ชื่อร้าน
อ๋อฮิปฮอปอะครับตอนแรกๆครับที่เข้ามาเมืองไทยนี่เป็นยังไงครับ
มันจะตามๆกันมาครับ
ครับ
เข้าใจไหมครับสมัยสมัยก่อนเนี่ยคือจะไม่มีพร้อมเหมือนเหมือนสมัยนี้
ครับ
ใช่ไหมฮะก็จะเป็นแบบว่าเออแต่ก่อนเริ่มจากเด็กแรปก่อน
เด็กแรป
เด็กแรปใช่ไหมเต้นลงเต้นแรปอะไรอย่างนี้กันแล้วก็พัฒนามาครับไม่ได้พัฒนาหรอกก็ค่อยๆค่อยๆเอาเข้ามาทีละอย่างก็มาเป็นต่อจากแรปก็มาเป็นสเก็ต
อ๋อสเก็ต
นะฮะแล้วก็มาเป็นฮิปฮอป
ถึงมาเป็น
อีก
อืม
ฮิปฮอป
ทีหนึ่งแล้วก็เราก็ค่อยๆรับรู้มาทีละนิดทีละนิดเด็กยุคนั้นนะนะยุคผมอะ จะค่อยๆค่อยๆเรียนรู้แล้วก็มาทีละนิดทีละนิดจนกว่าแบบเอ้ยอันนี้มันตัวเราแล้วเราหยุด
อ๋อ
ทำไมดนตรีแนวเนี้ยเขาถึงเรียกว่าฮิปฮอป
ใช่
อ๋อจริงๆเอางี้ดีกว่าความหมายของฮิปฮอปดีกว่าไม่ใช่ว่าดนตรีแนวนี้ทำไมถึงเรียกว่าฮิปฮอปดีกว่าเดี๋ยวจะงงนะครับ
อ่า ครับ
ก็ ฮิปฮอปเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เหมือนกับเอ่อ เพลงเพลงเพลงอะไรเพลงเพื่อชีวิตบ้านเราอะแต่ว่าปรับเปลี่ยนให้เป็นอีกอีกหนึ่งหนึ่งจังหวะหนึ่งอีกรูปแบบดนตรีหนึ่งใช่ไหมให้ให้เข้าถึงในวัยรุ่นง่ายๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ หมายความว่ามันก็เหมือนเพลงเพื่อชีวิตของฝรั่งเขา
เพลงเพื่อชีวิตแหละฝรั่งเขาใช่ครับประมาณนั้นประมาณนั้นเพราะว่าทุกอย่างที่เขาเขียนเนี่ยเขามักจะเขียนจากเรื่องจริง ที่ที่ได้เจอมาจากชีวิตอะครับ
อ๋อ อ๋อก็เลยก็เลยจะรู้สึกว่าอะไรนะแนวเพลงฮิปฮอปจะดูแบบว่าเป็นคำหยาบอ่ะใช่ไหมฮะมันใช่
ใช่มันดูดูเป็นอะไรดิบๆง่ายๆอะไรเงี้ยครับ
ใช่ดูเป็นคำหยาบซะด้วยซ้ำบางทีผมว่า
ใช่แต่ผมไม่หยาบนะ
อ๋ออะไร
แหม
ผมผมสุภาพนะ
ยะ
<chuckles>
เออเออไม่หยาบ
บางที
<laughs>
บางทีเราไม่รู้เพราะว่าเราฟังไม่ทัน <chuckles>
ไม่หยาบ ใช่ไหมบางทีอาจจะแบบว่าเฮ้ยหัวรุนแรงหรือเปล่าอะไรเงี้ยจริงๆไม่ครับมันเป็นเรื่องของการมองโลกของเขามากกว่า
ใช่ อ๋อ
การมองโลกหรือว่าสิ่งที่เขาได้เจอมาอะไรเรื่องราวร้ายๆได้เจอมาแล้วแบบ
อืม
ไม่รู้จะระบายยังไงอ่ะเขียนเป็นเพลงดีกว่า
อ๋อเขียนเป็นเพลง
อืม
ใช่แล้วก็
แล้วใส่ทำนองร้อง
ใช่ แล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะถ่ายทอดออกไปให้คนได้ฟังกัน
ฮิปฮอปเนี่ยครับมันมีหลายแนวไหมอย่างเช่นถ้าสมมติมีเพลงทั่วไปอย่างเช่นป๊อปนี่ก็จะมีแบบว่าป๊อปร็อกมีแบบว่าบอสซ่าอะไรเงี้ยมีหลายแนวไหม
อ๋อมีมีมีครับมีครับก็ฮิปฮอปแบ่งออกไปเยอะมากแบ่งออกไปเยอะมาก อาร์ แอนด์ บี ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสายของคนดำเหมือนกันนะ
นะฮะก็เป็นฮิปฮอปเหมือนกัน
นะฮะ ก็เรียกว่าก็ได้ครับเป็นฮิปฮอปกึ่ง อาร์ แอนด์ บี อะไรเงี้ยได้
และไอ้พวกที่
และเกตอนได้
อ๋อแล้วเก้ก็ได้แล้วไอ้พวกที่เขาเรียกอะไรผมเดี๋ยวนี้ฟังเพลงแนวใหม่ House
เฮาส์
Dubstep
ดับสเต็ปนั่นนั่นก็คือเป็นเรื่องของเขา
อ๋ออันนี้แยกเหรอไม่เกี่ยวเหรอ
เป็นเรื่องเป็นเรื่องของเขาครับเป็นเรื่องของเขาครับ
เอามันทิ้งไป
อ่ะ
ใช่
อย่าไปยุ่งกับมัน
โอเค
ฮิปฮอปคือดนตรีที่มีเนื้อร้อง และเป็นเนื้อร้องที่ออกมาจากความเป็นจริง
อืมทำไมแรปเปอร์ฮิปฮอปถึงต้องแต่งตัวแบบเสื้อตัวใหญ่ๆกางเกงตัวใหญ่
นี่คือยุคโบราณแล้วครับ
อ่า
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ก็ยังเห็นนะ
ๆใส่สร้อย
เดี๋ยวนี้
ไม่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 จริงๆจริงๆอันนั้นนะคือยุคแรกๆแล้วแต่เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนไปแล้วครับ
นักก็ยังเห็นอยู่ ที่แบบเสื้อเสื้อตัวโคร่งๆนะแบบใส่ใส่หลวมเลยอะ
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อ๋อพูดถึงทำไมแต่ก่อนทำไมต้องใส่เสื้อตัว
ใช่
เออใช่
ใหญ่ๆอะไรอย่าง
ค่ะ
ครับทำไมต้องใส่
งี้ใช่ไหม โอเคก็จริงๆแล้วฮิปฮอปใครก็รู้ครับว่าเริ่มจากคนดำ
ครับ
ถูกต้องป่ะและคนดำเมื่อก่อนเนี่ยจริงๆแล้วเป็นชนชั้นทาส
ใช่ ครับ
ถูกต้องป่ะโดนขึ้นเรือมาอะไรเงี้ย แล้วก็อยู่กันอย่างลำบากยากจนนะเสื้อผ้าเขาไม่ค่อยมีจะเอาของพี่มาใส่ของพ่อของแม่
อ๋อ
มาใส่มันก็เลยเออตัวใหญ่ๆเรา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 
อืม ตัวใหญ่แล้วเราก็เลียนแบบเขามา
พอมาถึงยุคฮิปฮอปที่มันเฟื่องฟูจริงๆแล้วเนี่ยคือเขาเหมือนกับพยายามแสดงออกว่าเนี่ยกูเป็นอย่างนี้ เราเป็นอย่างนี้เราเคยแบบเคยใส่เสื้อผ้าของพ่อของแม่มาแต่ของเขาไม่ใช่ละกลับกลายเป็นว่าตัวใหญ่จริงเหมือนเดิมจริงแต่มีแบรนด์มียี่ห้อ
อ๋อ ฮะ มีแบบไหมครับ
อ๋อ
ใช่แต่ละตัวแต่ละตัวจะแพงๆทั้งนั้นเลยเขาจะ
โอ้โหนี่เอง
present ออกมาแบบเหมือนกับแบบเขาเรียกอะไร ออกมาประชดสังคมอ่ะ
วงการเพลงครับฮิปฮอปของเมืองไทยเป็นยังไงบ้างครับสำหรับพี่นัทตอนนี้
ที่เท่าที่ผมคิดนะ
พี่มอง ครับ
ตอนนี้เลยนะ
ครับ
ผมคิดว่าผมผมชอบพวก Underground มากกว่าที่แบบว่าทำกันเองไม่พึ่งค่ายอ่ะ
อันนี้กาอยู่ใต้ดิน
ใช่ไหม
อืม
อ๋อ
เพราะว่าเรื่องราวทั้งหมดที่มันออกมาเนี่ยคือมันจะออกมามุมมองของที่เขามันเป็นฮิปฮอปจริงๆก็คือแบบ
อ๋อ
ออกมาจากสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาได้รู้สึกมากกว่าที่แบบเอาอยู่บนค่ายแล้วต้องมานั่งระมัดระวัง
อ๋อคำเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์คำ
ใช่ไหมทำไหมเซ็นเซอร์ไหมพูดเรื่องการเมืองได้ไหมอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้อ่ะบ้านเราก็ไม่มีใครแสดงความรู้สึกออกมาอย่างจริงๆถ่ายทอดมาเป็นเพลงให้เราฟังเลย
อ๋อ งั้นแสดงว่าฮิปฮอปทุกวันนี้ยังมีข้อจำกัดอยู่ในเรื่องของกฎหมายแล้วก็บางอย่างอยู่ใช่ไหมครับทำให้เขาเรียกว่าแสดงแสดงเขาว่า
ใช่ไหม พวกบนดินดีกว่าบนดินบนดิน
เสเสรีชนมาไม่ได้เต็มที่ในความเป็นฮิปฮอป
ใช่ใช่ใช่แต่ความคิดมาไม่ได้ที่เท่าไหร่นักฉะนั้นแล้วผมเลยคิดว่าผมชอบผมชอบ
อ๋อ
เป็นฮิปฮอปที่เขาทำกันอย่างเงี้ยลงใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยมากกว่า เราไปฟังเลยได้อะไรแบบ
อ๋อ
เจ๋งๆเยอะเลยนะ
งั้นเอกลักษณ์เพลงฮิปฮอปนี่ก็ก็ต้องเป็นแบบว่า คำที่เป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ
แสลง
สแลงใช่เป็นคำสแลงใช่ไหมฮะอันนี้คือเป็นเอกลักษณ์จริงๆและจำเป็นไหมครับว่า
อ่าฮะอ่าฮะ อืมฮึ
sound ของเพลงฮิปฮอปจะต้องเป็นแบบว่าแนว electro ครับ
ทำจริงๆแล้วมันสามารถทำเอาจริงๆดีกว่า รู้จักเต๋อเรวัตไหม
เตอเรวัตวุฒินันท์อ่าฮะนั่นไงเด็ด
อ่าฮะ นั่นแหละนั่นนะเขาก็มีเนื้อฮิปฮอปอยู่ในนั้นนะ
มีด้วย
มีด้วยนะลองไปหาฟังดูผมไม่บอกเพลงอะไรผมลืมแล้ว
นั่นไง
นานเกินนานเกิน
มันเก๋ตรงเนี้ยแหละ
เอางี้นะนัดต่อยอ่ะต่อยไตรภพอ่ะก็ยังร้องฮิปฮอปเลยนะ
ต่อย นึก
โอ้โห
นึกว่าต่อยเซมเบ้
จริงๆมีคน
ช่องเก้า
อันนี้เพิ่งรู้
อ่ะรอรอคุณเขียนเนื้อให้แล้วกันนะต่อยเซมเบ้
จำเป็นต้องเป็น sound electro ไหมว่า จะต้องเป็น sound ที่แบบ make ขึ้นมาเองต้องมาทำเอง
อ๋อ อันนี้หมายถึงว่าไง
sound electro ที่แบบว่าอย่างจิ้มจากคีย์บอร์ดเงี้ยจำเป็นไหม
อ๋อไม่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 ครับไม่ครับ
ต้องเป็น sound จากพวกนั้นไหม
ถ้าคุณดูดีๆนะอย่างของเมืองนอกนะเวลาคอนเสิร์ตใช่ป่ะอย่าง
เมืองนอก
อาร์ เจ ซี อย่างเงี้ยก็จะเห็นว่าเขาเอาดนตรีสดขึ้นมาเล่นบนเวทีเลยนะ
ดนตรีสดนี่หมายความว่า
ใช่คือเพลงเพลงของเขาอ่ะเอากีตาร์เบสกลองอ่ะขึ้นมาเล่นเลยใช่รวมถึงแบบพวกแบบเอ่อ
turn กีตาร์เบสกลองขึ้นมาเล่น
percussion อะไรเงี้ยมีหมดเลย
อ๋อ percussion percussion สดพวกเคาะ
ใช่ครับใช่
เคาะไหต้องเต็งต้องเต็งต้องเต็งโอ้ยเหมือนขี้เมาบ้านเราเนาะที่ร้องแถวบ้านอะที่มัน
ใช่ใช่ เมื่อไหร่นะครับ
ว่า
แต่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 
ขวดถ้วยถังกะละมังหม้อคางซอยใช่ไหมเฮ้ยผมก็อยากได้อยู่
ใช่
เอามาตีดีกว่าไปแลกมา
เหมือนกันนะถ้ามีใครทำออกมาเจ๋งนะ
เรียกว่าแนวใหม่เนาะ
แล้วก็ร้องแรปไปด้วยนะ
เก๋มากเลยแนวเนี้ย
เคาะกะละมังไปด้วยเออเท่ว่ะ
เดี๋ยวสักหน่อยเดี๋ยวคุณบูมจะทำแล้วความความจริงนี่ก็เป็นฮิปฮ
โมไม่ไหว
อ่ะแต่นิวยอร์กเขาเป็นอย่างนั้นนะ
อปเก่า แล้วฮะ
ใช่ครับผมดูเนี่ยตามคลิปต่างๆข้างทางอะไรเงี้ย ไม่เคยไปหรอกไม่มีปัญญา
อืม <laughs>
ตามข้างทางตามอะไรเงี้ยก็เอาถังกะละมังอะไรมาตีกันตีแล้วก็มีคนหนึ่งแรปใช่แล้วก็มี
และแรป
turn มาอีกตัวหนึ่งแค่ scratch เข้าแค่นั้นเอง
โอเคครับงั้นก็ขอขอบคุณพี่นัทครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ของซีเน็กช็อปจังหวัดเชียงใหม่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 ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ